กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม วันนี้อยู่ในช่องนายบุญสมเหมือนเดิมครับผม กินข้าวเด้อพี่น้อง นี่ป่นปลาทูครับผม ป่นปลาทู ลวกผักครับ ยอดผักไอ้นี่ครับ เป็นหน่วยอย่างนะ สับปะรด เสาวรสอหย่างเขาเนี่ยครับ ยอดไอ้ที่หน่วยกลมๆครับ ส้มๆ เสาวรสบ่ แซ่บเด้อพี่น้อง จังไงมันเต้นเลย อันนี้แผลกำลังเซาครับผม มื้อนี้หิวครับผม อันนี้ก็เป็นยอดผงชูรสครับผม เก็บมา นี่ครับ แซ่บๆครับผม ป่นปลาทู ไอ้ป่นปลาทูนึ่งครับผม ป่นปลาทูอาหารทะเลครับ ป่นปลาทูอาหารทะเลแบบแซ่บๆครับผม ส่วนแม่กับปลากระป๋องเหมือนเดิม โอ้ แซ่บเลย ไม่ได้กินโดนหรอก ผมกินแบบง่ายๆ ผมเป็นคนกินง่ายครับผม บ่ได้เรื่องมากดอกแนวกินครับผม มื้อนี้ลวกผัก ก็ระบมมาหลายมื้อครับผม เจ็บ กำลังเริ่มเซาแล้ว แผลรถชนกันครับผม มีไข่ต้มสองหน่วย ต้มกิน เพราะว่าผมกินเนื้อกินหยังผมก็กินมาแล้วครับ กินเป็นกิโลพุ้นนะครับผม เนื้องัว เฮ็ดห่อส้มก็เฮ็ด ลาบก็ลาบครับผม มื้อนี้ก็เลยจัดเมนู อันนี้นะ เมนูป่น เมนูหยังครับผม
เอาไว้ก่อน โอ้ยแหวะ พูน
กินแบบแซ่บๆครับผม
เออ พูน
ไข่กับป่นปลาทู แหม อยู่นำกันคือกัดกันเดี๋ยวนี้ ฮะ กูเห็นหามัดให้กันอยู่บังหันเอง แหม คอปเตอร์มันหวงของกินละ ก็แบ่งกันกินแม่มันสูอยู่นำกันน่ะ บ่ได้โดดตะมองกูดอก กูกินข้าวอยู่ อยู่นำกันให้จะกัดกันมาสูดิ กินข้าวไปซื้อมึงมาสั่นติดค้อนกูแล้ว
บ่มีควาย บ่